นี่ <laughs> โดนไปดิจะชอ นี่เฮ้ยผมสอยคอปเตอร์ท่านผู้ชม <laughs> นัดเดียวจอด <laughs> ไม่นะไม่นะถึกแล้วไงอ่ะรู้จักเปล่าพี่T-72เนี่ย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ยว่าไงวัยรุ่นรถถังทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด WarTycoon นะครับผมสงครามบ่อน้ำมันของเรานั่นเอง เนื่องจากมันมีภารกิจรถถังมาให้เราทำแล้วก็มีรถถังเข้ามานะครับผมท่านผู้ชมเว้ย ผมจะพูดถึงเรื่องเอารถถังอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่มันมีรถถังทั้งหมด3รุ่นนะท่านผู้ชมมันจะมี M4 Storm เขาเรียกอะไรวะ M4 Sherman นะขออภัยจำชื่อรุ่นผิด อันนี้จะเป็น T-72 นะท่านผู้ชมแล้วก็มี Leopard คันหนึ่งใช่ไหม2A7 นะท่านผู้ชมซึ่งผมยังทำภารกิจไม่เสร็จวันนี้ผมจะพามาเล่นนะครับผม T-72 แต่ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่าเว้ยโอเคนะก่อนไปรับชมว่ามันจะโหดหรือเปล่าก็ขอคนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน มาเดี๋ยวผมจะพามาเล่นกันเลยนะจะไม่พูดเยอะมาจะไม่พูดเยอะแต่พูดมาเยอะแล้ว <laughs> รู้สึกว่าจะมีคน กำลังทำอะไรกันอยู่เขาสู้รบกันอยู่เราลองเอามาเล่นดีเดี๋ยวผู้ชมมันจะเป็นยังไงกด Q นะท่านผู้ชมนี่มันจะปล่อยควันแบบนี้เพื่อหายตัวนี่เฮ้ยแต่รู้สึกว่ากระสุนปืนกลนี่ มันจะเยอะกว่า M4 นะท่านผู้ชมจะเยอะกว่า M4 Sherman ใช่ไหม แล้วก็ cooldown เร็วด้วย มาดิเอาดิ เราจะไปออกรบกันเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ว่าแต่ความเร็วก็30นะท่านผู้ชมไม่เร็วมากนะรถถัง แต่ผมชอบรถถังคันนี้มันทำได้สมจริงมากเลยนะไม่ใช่คันนี้เด็ดน่าจะทุกคันเลยในแมปนี้นะ ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว อันนี้อะไรนี่มีคนไหมเนี่ยเราลองยิงทะลุเข้าไปดิ โอ้โหบอกเลยสุดยอดความรุนแรง ผมไม่รู้ว่ามันแรงจริงหรือเปล่านี่ขึ้นเนินได้ท่านผู้ชมขึ้นเนินได้แสดงว่าแรงไหนเอามายิง safe zone ดิ โอ้โหยิงนัดเดียวเกือบครึ่งหลอด เอาดิยิง safe zone ได้อยู่นะท่านผู้ชม แต่เราจะเอาไปออกล่าใครวะหรือเราจะโดนล่าเองอันนี้ก็ไม่รู้นะก็รอดู <laughs> แต่รู้สึกว่ามันพลิ้วนะความเร็ว30นะแต่ดูมันเร็วอยู่นะ ใช่ปะ นี่ชนเสาไฟไป มีใครเปล่าให้เหมือนจะมีคนไปเก็บ airdrop เปล่าเพราะว่ามันมี airdrop ตกด้านหน้าเราท่านผู้ชมเว้ย เผื่อมีคนไปเดินเก็บเราต้องไปจัดการ ไม่มีใครมาเก็บ airdrop เฮ้ยมีคนมาแล้วท่านผู้ชมบอกเลยผมเล็งไว้รอ เอ๊ะไอ้นี่มันเก็บ airdrop ไปแล้วผมยิงไม่โดนมันน่ะ ไม่นะผมยิงไม่โดนมันได้ไงอ่ะเอ๊ะมันไม่เห็นผมหรืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันมาซูมอะไรอยู่นี่ เอามันไม่เห็นผมจริงเหรอท่านผู้ชม แต่ผมยิงมันไม่ได้นั้นระยะใกล้ เอ้ยอะไรเนี่ย รถถังมันยิงไม่ได้บาง แบบกระสุนบางอันน่ะมันไม่สามารถยิงระยะใกล้ได้ท่านผู้ชม มันไม่ได้อยู่ในรัศมีมัน ยิงท่านผู้ชมยิง ยิง เดี๋ยวผมขอจัดการให้คนนี้ก่อน โดนปะเนี่ย ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมมันมีใครมาบ้างวะเนี่ยทำไมมันดูวุ่นวายจังเลยเราสามารถขี่รถเหยียบได้เปล่า เฮ้ย ผมขี่ไม่โดนเอาใหม่ นี่ยิงยัดเข้าไป <laughs> เฮ้ยอีกคนอยู่นี่อีกคนอยู่นี่ทหารชุดพรางนี่หว่า ยิงยิง โอ้อันไหนไม่ได้อยู่ในรัศมีมันจะยิงยากๆหน่อย เอ๊ะทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ นี่ <laughs> โดนไปดิจะชอ บางอันผมเล็งโดนนะแต่ทำไมมันไม่โดนวะคืออะไรวะหรือผมบังคับไม่ดีเองหรือยังไงเฮ้ยใครปล่อยควันอะไรด้านนู้นวะนั่น ด้านนี้มีคนหรือเปล่าเฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอรถอะไรวะเนี่ย skin อะไรวะเนี่ย นี่ยิงเข้าไป อย่าให้ข้าต้องเปิดศึกเลย ว่ามันยิงรถถังแรงขนาดนั้นเลยเหรอรถอะไรวะ ปล่อยควัน ว่ามันยิงรถถังแรงขนาดนี้เลยท่านผู้ชมไม่ ผมจะไม่รอดแล้ว กระสุนคูณดาวแป๊บ โอ้ ผมยิงมันโดนปะเนี่ย ผมจะแตกแล้วท่านผู้ชมไม่ไหวแล้ว ผมยิงมันโดนปะเนี่ยเฮ้ยทำไมมัน อะไรวะ ไม่ เอ้ยเรื่องมันลดนิดเดียวเองเหรอทำไมมันถึกจังอ่ะ ไม่ นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอ้ยท่านผู้ชมควันเต็มเลย <laughs> ควันผมเต็มเลยไม่ไหวแล้วเหลือ 3% วิ่งไม่ออกแล้วรถจะพังแล้ว เอามันขี่ไปไหนเอาขี่ลงน้ำเอ้า <laughs> อยู่เฉยผมชนะไฟเฉย มันขี่ลงน้ำเองเอ้ยเรือผมเหลือ 3% นะผู้ชม เอ้ยเขาทำอะไรกันด้านนั้นอุ้ยอะไรไฟไหม้เลย ไฟไหม้เลยท่านผู้ชมด้านนั้น โอ้ผมจะแตกแล้วเลือดเหลือ 1% ท่านผู้ชมทำไงดีเดี๋ยว ตั้งสติเราต้องหาทางเราต้องหาทางตอนนี้ควันเต็มรถผมเลย นี่แต่ผมได้1 kill เอ้ยผมยิงบนชั้น2เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมเลือดผมเหลือน้อยแล้ว ตั้งสติก่อนสตาร์ทบอกเลยถ้าโผล่มาผมยิงไส้แตก ยิงเข้าไปเรียบร้อย อะไรเพื่อนอะไร อะไรเพื่อนอะไร อะไรเพื่อน อะไรเพื่อนจะมาขึ้นรถถังข้างั้นหรือ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เอ้ยมันยิงดียิงดีนะผู้ชมแต่บางทีมันเล็งแบบมันเล็งลงล่างอะไรไม่ได้นะมันจำกัดการเล็งนะยกเว้นปืนกลหรือเปล่า แต่ปืนกลมันก็ เล็งได้ แบบไม่ได้ทั่วถึงอะไรมากหรือเปล่า เฮ้ยทางนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ โอ้โหชนต้นตะบองเพชรรถถังคันแบบใหญ่หนักเป็นตัน ชนต้นตะบองเพชรไม่หลุม ไอ้ตายเถอะโอ้ทางนั้นเขาจัดหนักจัดเต็มโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ มันสงครามอะไรกันมันนั่นคอปเตอร์ปะเนี่ย นี่เฮ้ยผมสอยคอปเตอร์ท่านผู้ชม <laughs> นัดเดียวจอด <laughs> โคตรโหดเลยโอ้บอกเลยคอปเตอร์แบบบางถ้าโดนรถถัง สวัสดีทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันเรียบร้อย ได้ kill <laughs> แต่ผมก็ชอบจังหวะสอยคอปเตอร์มากเลยว่ะทำได้ไงวะผมยังอึ้งเลย ขโมยน้ำมันไปไหนอะ ขโมยน้ำมันไปไหน ไม่มันรอดได้ไงเนี่ย เอ้ยท่านผู้ชมผมยิงมันไม่โดนดูดิ นี่ยิงยัดเข้าไป <laughs> ได้คิว มันยิงไม่เข้าเลยท่านผู้ชมเราต้องอยู่ระยะประมาณไหนวะมันเล็งไม่ได้นะบางทีอ้าวเรียบร้อยรีตัว เฮ้ยด้านนี้มีใครขโมยน้ำมันเนี่ย นี่ขโมยน้ำมันไปไหนเพื่อน เอ้ยมันไม่สนอะไรเลยมันแบกถังน้ำมันหนีอย่างเดียวเลย <laughs> เอ้ยดูดิทักษะการหลบขั้นเทพเย็ดเก้เอาดิ เอ้ยมันจะไปไหนท่านผู้ชมมันจะไปไหนอีก <laughs> มันเดินหนี <laughs> เอ็งจะเดินหนีไปไหนมันเดินหนีไปไหนวะนี่ทักษะการหลบหลีกขั้นเทพมันอยู่ฐานอะไรวะทำไมมันวนอยู่แต่แถวเนี้ย คิดว่าจะรอดเหรอ นี่ <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอ ขโมยของมันไม่ดีนายรู้เปล่า <laughs> เอาคลานไปไหนมอบเถอะมอบซะโดยดียังไงเองก็ไม่รอดอยู่แล้ว นี่จัดการเรียบร้อย <laughs> ไอ้ท่านผู้ชมเหมือนใครเอาคอปเตอร์มาวะเนี่ย แต่ผมชอบยิงคอปเตอร์ทีเดียวแตกนะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะยิงได้อีกหรือเปล่านะ แต่ถ้ามันอยู่เฉยๆจะยิงได้อันนี้มันไม่ได้อยู่เฉยๆ สวัสดีพ่อหนุ่มเรียบร้อยขาป้อมไปเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะเนี่ยรถถังคันเนี้ยเฮ้ยผมเจอคอปเตอร์ว่ะเหมือนจะเจอเงา โอ้ไม่โอ้ไม่พ่อหนุ่มใจสู้เขาใจสู้ว่ะท่านผู้ชม เขาใจสู้ว่ะ มาดิ เฮ้ยผมยิงไม่โดนได้ไงวะ เอาดิใจสู้เลย <laughs> พี่มันโหดไอ้น้องนี่เน้นๆท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจอรถวิ่งอะไรด้านนั้นน่ะผมขอไปทักทายเขาก่อนได้ป่ะ เขาทำอะไรกันสองคน ทำอะไรกันวิ่งไปไหนวะทำไมมันวิ่งเร็วอย่างว่า ATV APC ATV เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของมันเนี่ยมันจะวิ่งไปไหนเนี่ย มันวิ่งพลิ้วมากท่านผู้ชม วิ่งพลิ้วเหรอ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อะไรนี่คารถไปดิ <laughs> เรียบร้อยไม่รอดฮ่าฮ่า ท่านผู้ชมผมเจอ M4 ว่ะ M4 เซอร์แมนมานี่ดิ ใช่ไหมใช่ M4 ไหม ไหน M4 เป็นไงวะไหนมาลองทดสอบ สกิดไปก่อนแล้วก็ใส่ด้วยกระสุนแบบเต็มที่ ไปมันถึกอยู่นี่หว่าท่านผู้ชมไม่นะไม่นะถึกแล้วไงอ่ะรู้จักเปล่าพี่T-72เนี่ย ไม่กันเลยทีเดียว มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถถัง T-72 นะก็ถือว่าเป็นรถถังที่โหดนะ แต่ผมว่ามันยังสูสีกับ M4 Sherman อยู่นะท่านผู้ชมก็ถือว่ามันก็ดีระดับหนึ่งนะ การทำภารกิจเอาก็ทำแบบเราก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไปฆ่าไป kill คนด้วยรถถังประมาณนั้นนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ quest 40 kill ประมาณนั้นเราก็ได้รถถังคันนี้มา แต่ quest ต่อมานี่เดี๋ยวผมทำไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะพามาเล่นอีกรอบนะว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม โอเคนะก็ถือว่าโหดอยู่วันนี้ได้หลาย kill มันมือกันเลยทีเดียวมีสอยคอปเตอร์ด้วยช็อตนั้นผมก็ชอบเลย โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคโหดจัดไปแล้วบ๊ายบาย